ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พอดีกบไปร้านกรีนแลนด์นะคะ เป็นร้าน Korea นะ มาดูกันค่ะว่ากบได้อะไรมาบ้างนะคะอุ้ยได้มาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ดูกันค่ะว่ากบได้อะไรมา ต้องขออภัยตรงนี้นะคะ เพราะว่า นี่ กบได้ขนมนะคะ ขนมแบบนี้มาคัสตาร์ด เหมือนกับขนมบ้านเราเลยเนาะ ได้แผ่นสาหร่ายแบบนี้มานะคะ เอาลงไปแบบนี้เลยแล้วกัน <laughs> ได้ขนม อันนี้คือขนมที่ลูกสาวกบชอบมากนะ แต่กบเห็นแล้วกบก็อยากกินอ่ะ <laughs> ได้ต้นกระเทียมนะคะ ต้นกระเทียม มาหนึ่งกำ อุ้ยที่รักอ๋อโอเคไม่มีอะไรได้ส้มนะคะ มาหนึ่งแพ็ค กบมันทำแบบนี้ กบได้มาเยอะเลยอ่ะ เยอะไหมก็ว่าเยอะนะ ได้ ผงดาชินะคะเพื่อนๆมาหนึ่งกล่องเล็กๆกบอยากทำเมนูหนึ่งนะคะกบก็เลยซื้อมา ได้นี่ กบเคยปกติกบเคยทำซอสเองนะคะปะโกกี้นะ ปะโกกี้กบเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ต้องขออภัยค่ะกบก็ว่ากบเรียกถูกนะปะโกกี้กบเคยทำซอสเองนะคะ แต่ว่าวันนี้กบไปมันมีซอสสำเร็จรูปแบบนี้นะกบก็เลยคิดว่าซื้อแบบสำเร็จรูปมาดีกว่านะมันง่ายดีกบคิดว่านะ แล้วก็ซื้อมาเลย ได้ผักชีลาวมาหนึ่งแพ็ค แล้วก็มิ้นท์นะคะ กบอยากกินซูชินะคะกบก็เลยซื้อมาอีก อันนี้หัวไชเท้าดองอันนี้กบจำไม่ได้นะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้กิมจิมาหนึ่งกล่องนะคะ ได้ขิงค่ะ โอ้ยที่รักจ๋า ได้องุ่นนะคะ ได้องุ่นเล็บได้องุ่นแม่มดเล็บแม่มดอะไรประมาณเนี้ย เขาเรียกอะไรอะคะเพื่อนๆแล้วก็ได้องุ่นลูกเล็กๆมาหนึ่งแพ็ค ได้องุ่นมาสองแพ็คนะนี่ ได้สาหร่าย มาหนึ่งกล่องเล็กๆค่ะกบอยากกินซูชิ ได้เนื้อนะคะ อุ๊ย ที่รักไม่ใช่เนื้อที่รัก พอก <laughs> แต่หนูมองยังไงเป็นเนื้อ พอกหมูนะคะได้เนื้อหมูมา กบเห็นมันเยอะกบก็เลย คิดว่าเนื้อนะแต่จริงๆเป็นหมู นี่กบได้เนื้อสไลด์แบบนี้นะคะเพื่อนๆกบก็จะเอามาทำปาโกกี้นะแล้วก็ จะมาทำอีกเมนูนะคะอาจจะอยากกินเมนูข้าวหน้าเนื้อนะคะเพื่อนๆข้าวหน้าเนื้อกบได้มา2แพ็ค แพ็คละ300 บาทตีไปแล้ว300ก็แล้วกันเนาะอันนี้มันนิดหน่อยเอง มันนิดหน่อยเองค่ะเพื่อนๆ9 เหรียญตีไปสักถ้าบวกแท็กก็10 เหรียญนะคะแพ็คหนึ่ง300 บาทก็ถือว่า โอเคนะคะเพื่อนๆ ที่รักเอานั่นมาให้หนูหน่อยเอาขนม มาให้หนูหน่อย แล้วพอดีไปร้าน กินแลนด์เนี่ยมันจะมีขนมมาเพื่อนๆกบอยากกินมาก แล้วกบก็ไปซื้อประจำเลยนะร้านนี้ ก็เลยไปได้ขนมหมักปังมาหูแบบเขาทำร้านที่เขาทำดีนะคะเขาทำแบบสดๆอันนี้คืออะไรอะ คัสตาร์ด ไม่ใช่
Ciao.
ช็อกโกแลตคัสตาร์ดนี่น่ากินไหมคะแบบร้านนี้อร่อยขนมปังเขาทำแบบนุ่มนะคะเพื่อนๆส่วนอันนี้ถั่วแดงนะคะกบมองไม่เห็นกล้องอันนี้ถั่วแดงนะคะเพื่อนๆ หุยหิวเลยอ่ะ อันนี้ก็ถั่วแดงเหมือนกันนะคะกบได้ถั่วแดงมา2 อัน ช็อกโกแลตคัสตาร์ดมา1 อันอ๋อ ช็อกโกแลตคัสตาร์ดมา2 อันค่ะ อันนี้กูไม่รู้ว่ามันคือขนมอะไรอ่ะ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆสามีกบอ่านอยู่ แต่ก็ไม่รู้อะค่ะเพื่อนๆมันเป็นเดี๋ยวให้กบดูให้ดูใกล้ๆมันเป็นแบบเนี้ย คล้ายๆขนม
แม่ทำไม
คล้ายๆขนมเปี๊ยะเลย แต่ไม่รู้ข้างในเป็นยังไงนะคะ นี่ อีกอันนึง ได้โมจิมานะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 ชิ้นนี้กี่เหรียญที่รัก10 กว่าเหรียญเนาะ10 กว่าเหรียญนะคะเพื่อนๆโอเคกบได้ของมาขนาดแค่นี้นะคะอ๋อกบอีกร้านหนึ่ง กบได้ อีกร้านหนึ่งนะคะนี่กบไป ซื้อของซื้อครีมทาหน้าอีกร้านหนึ่งได้ ทูน่ามา2แพ็ค แล้วก็สามีกบอ่ะเป็นร้อนในนะคะเพื่อนๆอย่างที่กบเคยบอกเขาเป็น กรดไหลย้อนนะคะเพื่อนๆยี่ห้อนี้ดีนะเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะกบแนะนำแต่สามีกบเอา รสชาติเป็นเชอร์รี่มา สามีกบเป็นร้อนในนะคะเพราะว่าเขา ไม่รู้นะหนูก็เขาบอกว่าคนเป็นร้อนในอ่ะกินเผ็ดสามีกบก็ อาจจะเกี่ยวก็ได้นะกบก็ไม่แน่ใจ อันนี้ Target นะคะนี่ได้จานมา1ใบ อันนี้ Target นะเมื่อกี้เป็นกรีนแลนด์นะ ที่เรามาดูวิดีโอให้หนูด้วยนะว่ามันเกินหรือยัง แล้วก็ได้จานแบบนี้นะคะมาหนึ่งมา2ใบจานสี่เหลี่ยมแล้วก็จานกลมนะ
350 โอเค
ก็ได้อ่ะ ฆ่าเชื้อนะคะเพื่อนๆได้ฆ่าเชื้อมา2อันผ้าฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ได้สเปรย์ฆ่าเชื้อมา1อัน กบใช้ครีมนี้นะคะเพื่อนๆโอเลนะคะ สำหรับคนที่มีอายุ40 หรือ40ขึ้น30ขึ้น40ขึ้นกบไม่แน่ใจนะ แต่กบแก่แล้วกบก็ใช้ยี่ห้อนี้ อะไรที่รัก
เธอ40แล้วเหรอเรียกว่ายัง25อยู่นี่
ยัง
27
ไม่40อีก3 เดือนก็40แล้วโอเคค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ ขอบคุณจริงๆจากใจค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ เพื่อนๆรักษาสุขภาพนะคะกบรักเพื่อนๆทุกคนนะคะบ๊ายบาย <laughs>